เอาละครับผมก็กราบสวัสดีพี่น้องชาว YouTube คนดูทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับเกม Farming Simulator 19 อีกเช่นเคย วันนี้ก็อยู่กับเสี่ยโอมครับผมนี่
ครับสวัสดีครับ
ก็วันนี้เราจะเห็นแบบนี้เราจะไปเอาอะไรนะเสี่ยโอมไปเอาไม้ใช่ไหม
ไปแบกไม้ครับวันนี้ไปแบกไม้
ไปแบกไม้ครับผมก็
ก็มาสองคันเหมือนเดิมครับ
วันนี้เอาฮีโน่กับอีซูมานะเพื่อนๆนะก็วันนี้
มีเพิ่มอีก
เราจะขึ้นเขาเลยดูดิอันนี้บอกเลยว่าเป็นแมปใหม่ดูนะทุกคน โอ้โหโคตรกว้างอะ <laughs> แบบนี้กว้างมากนะทุกคนแล้วก็มีเขาให้ดันแบบโหดๆเลยวันนี้ <laughs> ก็อยู่กับรถคีบด้วยครับผมนี่รถคีบเป็นรถคีบคันใหม่ <laughs> ไปทุกคนเดี๋ยวเราจะออกเดินทางกันแล้วครับผมไปโซมขึ้นประจำรถเลย นี่วันนี้ผมจะขับเป็น36นะทุกคนนะ นี่ ดูฟังเสียงเครื่อง สุดทั้งคู่ <laughs> ไปครับผมเดี๋ยวเราออกเดินทางกันเลยครับ เดี๋ยวรถคีบละเสี่ยโอมเอาไงรถคีบวันนี้ไม่มีคนขับรถคีบไหมนะทุกคนนะ <laughs> เอาขึ้นกระบะเอาขึ้นกระบะ10ล้อได้ไหมเนี่ย
ทีมเหรอ ต้องลองครับต้องลอง
เดี๋ยวผมลองดูนะทุกคนนะ เสี่ยโอมลองยกดัมดิลองยกดัมได้ไหม เอาหน้าหรือเอาหลังขึ้น
เดี๋ยวเอาหน้าขึ้นหน้าขึ้นครับ
เดี๋ยวเราเอารถคีบขึ้นก่อน
เจ๊ เชี่ยถอยหลังขึ้นกองไม้เลยไหมเนี่ย
ฮะ ไม่รู้ว่ะ
นี่ถอยหลังขึ้นกองไม้นี่มันจะได้ไอ้สูงสูงหน่อย
เฮ้ยได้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 คว่ำได้คว่ำ
ระวังหงายครับ
<laughs> โอ้โหเกือบหงายเกือบหงาย ดูดิดูดิดูดิตั้งดีนะมีอะไรวะข้างหลังเขาเรียกว่ามีถังถ่วงค้ำไว้นะทุกคน โอ้เอาดำขึ้นอีกได้ไหมเอาดำขึ้นอีกได้ไหม <laughs> โอ้โห เออ ได้ไหมนี่โอ้โหกระบะแคบไปว่ะ ไม่ได้ไม่ได้ แล้วไม่เป็นไรเดี๋ยวเราค่อยเอาขึ้นก็ได้เนาะ โอเคเดี๋ยวเราดับเครื่องไว้จอดไว้เดี๋ยวเอารถคีบตามไปทีหลังแล้วกันไปเซลไป ตามพี่มาเลย วันนี้ไป2ลำนะทุกคนนะ ก็จะดันเขากัน <laughs> นี่เดี๋ยวเราจะออกซ้ายไปนะเพื่อนๆนะ ออกซ้ายไปแล้วผม โอ้โหแมปนี้ต้นไม้เยอะมากใช่ไหมเสี่ยโอมตัดไม้สนุกเลย
โอ้เยอะมากเลยครับ ต้องไปหาตัดไม้ซะแล้ว
เอ้ยนี่เดี๋ยวเราเลี้ยวซ้ายตรงนี้เลี้ยวซ้ายตรงนี้ นี่โอ้โหบอกเลยว่าทางนี่เป็นป่ามากนะทุกคนนะ
ตรงไหนครับตรงไหนครับเลี้ยวซ้ายเหรอ
ใช่ครับผมมาเลยเลี้ยวมาเลย เอ้าผมมาเร็วเกิน <laughs> เดี๋ยวดูเสี่ยโอมก่อนมาถึงยัง
ตามตุ๊กไปนะ
มาแล้วมาแล้ว นี่มาแล้วมาแล้ว โอ้โหทางค่อนข้างที่จะแคบนะทุกคนนะ แล้วอีกอย่างเราไม่ได้เอามอดขับรถตามมาด้วย <laughs> ก็เลยรถคีบก็เลยตามมาที่หลัง
ปัญหากระตุกนิดหน่อย
<laughs> แมปใหญ่แมปใหญ่
เห็นเป็นแรงครับเห็นเป็นแรง
โอ้โหดูดิทางแบบว่า ค่อนข้างที่จะ ลำบากนิดนึงนะในการเดินทาง <laughs>
เบาพี่เบา
ตามทันไหมน้องชาย
ใช่อะไรเรานี่กระตุกนี่กระตุก
<laughs>
นี่กระตุกนะ
โอ้โหโอ้โหโอ้โหดูทางดูทาง แบบว่าเบียดเขาไปเลยนะ เอ้ยเรามา ไม่รอเสี่ยโอมเลย เอ้ยเอ้ยชนตูดกัน <laughs> โอ้โหทางไปนี่ค่อนข้างที่จะสุดยอดนะ
เดินทางขึ้นวัน
ก็ตอนนี้คิดว่า
ขึ้นไม้อีกครึ่งวันนะครับ
น่าจะใกล้ถึงแล้วนะทุกคนเอ้ยเอ้ยเอ้ยเอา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 โอ้
โอ้ โห
<laughs> โอ
อะไรครับเน้ี่ย
อะไรวะ ก็ตอนนี้ผมคิดว่าน่าจะใกล้ถึงแล้วเพื่อนๆก็รอกันก่อนแป๊บหนึ่ง เดินทางไปเรื่อยๆนะครับผมวันนี้ โอ้โหแล้วทางเลี้ยวแบบเอียงมากอะ <laughs> ตอนนี้ก็เสี่ยโอมตามมาติดๆเลยครับผมจังหวะนี้ นี่สามช่ามาด้วย ขอมั่งขอมั่ง <laughs> เอาเคียก็ตอนนี้ก็ใกล้จะถึงแล้วนะทุกคนนะเอาเคียผมก็เดี๋ยวเราจะให้เสี่ยโอมไปเอารถคีบก่อนนะเพื่อนๆนะตอนนี้ก็ทำการตัดไม้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว <laughs> ไปโอมไปเอารถคีบเลย เดี๋ยวโอมไปเอารถคีบก่อนเดี๋ยวผมตั้งลำ10ล้อรอนะทุกคนเดี๋ยวผมจะเอา10ล้อไปตั้งลำรอก่อนทุกคน วันนี้เราจะขนไม้ออกป่ากัน <laughs> เดี๋ยวผมขอตั้งลำไว้ตรงนี้แล้วกันนี่จอดชิดๆต้นไม้ฝั่งนี้ก่อนเพราะว่าเดี๋ยวรถคีบมันจะ ได้มุมแคบเกินไป โอเค เดี๋ยวเราตั้งลำให้เสี่ยโอมด้วย นี่ เดี๋ยวรอใส่รถผมเสร็จปุ๊บแล้วก็ถอยรถเสี่ยโอมไปใส่กันต่อเลย นี่ก็ รอรถคีบนะทุกคนนะ เดี๋ยวผมขอตัดภาพไปตอนที่รถคีบมาเลยละกัน นี่มาแล้วทุกคนรถคีบมาแล้วเห็นไหมเห็นไหม นี่มาแต่ไกลเลยมาแต่ไกลเลย
เป็นกัน
เดี๋ยวเอาท่อนนี้ออกหน่อยเนี่ย
ฟ้าเลย
โอ้เหยียบไปเลย ดันท่อนนี้ออกได้ไหม เออแหละ เออคีบออกไปคีบออกไป <laughs> เอารถคีบมาแล้ว เดี๋ยวใครขับ ได้ลองขับเลยบ่ มาลองขับด้วย นี่ไป
ไป
เดี๋ยวผมเป็นคนขับได้พี่น้องได้ มา โห ขับรอดจะขับรอดไหมเนี่ย <laughs> มันคีบได้กี่ท่อนวะเสีย
เดียวท่อนเดียว
ปั๊บปั๊บ โหมันต้องแบบว่าไปคีบจากข้างล่างมาเนาะ ปั๊บนี่ กำเข้าไป อือหือ
ไม่วะ เปียกเขาคือบ่เห็นใหม่วะ
บ่เห็นเด้อ
บัว
<laughs> ไอ้คือมีวะ
ไม่ทิพย์ตัว
<laughs> โห เอ้ยพอดีวะ
ดีพอดี
พอดีก็ตัวรถเลยเนาะ
พอดี
บอกเลยว่าอันนี้มีแต่สีน้ำเงินนะ รถคีบว่าสีน้ำเงิน
ทีมงานนี้มีแต่สีน้ำเงินนะครับ
โอ้โห วางไปเลย โอ้โห โดนคอกอ้อยไปแล้วหนึ่ง <laughs> วันนี้เราเอารถ คอกอ้อยมาถอดฝาท้ายไปวิ่งไม้ <laughs> โอ้ยผมกลัวมันนานจังเลยอะ เดี๋ยวผมคีบท่อนนี้เสร็จเดี๋ยวผมจะตัดไปตอนที่อะไรวะ ตอนที่ใส่เต็มเลยละกัน เดี๋ยวมันจะนานเกินไปนะทุกคน นี่ ปั๊บปั๊บ ลงอีกท่อน ลงอีกท่อน โอ้โห เรียบร้อย เอ้ย <laughs> โอเคเพื่อน เดี๋ยวผมขออนุญาตตัดไปตอนที่คีบให้เสร็จก่อนนะ เดี๋ยวมันจะนานเกินไป เดี๋ยวเสี่ยโอมไม่ได้คีบ <laughs>
ไป
โอเคครับเพื่อนๆ ก็ตอนนี้เราก็คีบเต็มไปที่เรียบร้อยแล้วดูดิ เห็นไหม เหลือแล้วเสี่ยโอม เดี๋ยวให้เสี่ยโอมขยับคันนี้ไปก่อน ไปโอม ขยับออกไปก่อน เดี๋ยวเราจะเอาวิกเตอร์เข้ามาขนต่อนะทุกคนนะ ครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตตัดไปตอนที่ขนให้มันเสร็จเลยละกัน เพราะว่าเดี๋ยวมันจะ นานจนเกินไปนะทุกคน โอเคครับผม ไป เดี๋ยวเราออกเดินทาง ออกจากป่ากันเลย มาโอมตามมา
โอ้ ดีสมกระโต๊ะ อุ้ยจุบตูด
โอ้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 
เบานะเสียเบานะเสีย
<laughs> โอกาสที่จะคว่ำมีเยอะมาก
โอ้
เอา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 
เรียบร้อย
<laughs> โอ้โห เหตุการณ์ไม่คาดคิดนะทุกคน คว่ำจนได้งานนี้
พี่น้อง ดึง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 หน่อยดึง
<laughs> เราจะดึงได้ไหมนี่ ครับ เออ เข้าป่าเข้าป่า <laughs> ไปทุกคนไป ก็กำลังออกป่ากันนะ รอบนี้ บอกเลยว่าหนักทั้งคู่
แบกหนักแบกเต็มเลยครับ
<laughs> จัดหนักจัดเต็มเลยครับ รอบนี้
โอ้ เรียบร้อยเรียบร้อย
เอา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  <laughs> โอ้สงสัยวิกเตอร์ชอบข้างทางนะทุกคน
หลักจันเลยครับลูกเพ่
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ไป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 ลูกเพ่
โอ้แสบตาเลย
เออโอ้โหใครทำไฟครับเนี่ย
ไปทุกคนเราต้องออกป่าช้าๆนะ แต่ตอนนี้ลำไป 40-50 อะเมื่อกี้เนี่ย อันนี้เราไม่เอายาวมากนะทุกคน เพราะว่าถ้าเราเอาไม้ยาวมากมันจะทำให้รถยกล้อ
ถ้าใครอยากเห็นเม้นต์มาไว้ด้วยนะครับเดี๋ยวจัดให้
มาแล้ว ผมกำลังมาแล้วทุกคนนะ
ถ้าอยากเห็นรถยกล้อจัดให้ได้นะครับ ระวังด่านะลูกพี่
จะไปโอเค โอเค โอ้เอียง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 เฮ้ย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  โอ้โหรถโอมอีกแล้ว
เอ้ยมันมีไม่ครับมันมีไม่ครับ
ดูที่มีไม้ค้ำนะทุกคน อู้ถ้าบ่มีไม้เนี่ยเรียบร้อยแล้วเนี่ย
ว้ายบุเหลือเลยลูกพี่
โอ้โห ดูดิ จุดจบของสายซิ่ง ยกขึ้น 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 อย่างวะ <laughs> โอ้โห เอาไม่ขึ้นเลยนะทุกคนนะ เดี๋ยวคลิปนี้เอาไว้ที่เพียงเท่านี้ละกัน เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะมากู้รถเสี่ยโอมกัน <laughs> บอกเลยว่า ซิ่งมากวันนี้ จนเจอจุดจบของสายซิ่ง <laughs> เอาละ เดี๋ยวคลิปนี้ก็เอาไว้ที่เพียงเท่านี้ละกัน
แรงเกินครับ
เดี๋ยวให้เสี่ยโอมปิดคลิปเลย
ครับ ขอปิดคลิปเพียงไว้เท่านี้นะครับ เจอกันคลิปหน้านะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ
ครับผม สวัสดีครับ